ยินดีอยู่แล้วครับที่รับคำติคำชมครับเพราะว่าก็ดีใจครับที่มีคนมองในมุมนี้ของผมก็ดีใจครับที่เขา มาติบ้างอะไรบ้างผมได้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นให้ยิ่งขึ้นไปครับ
นอกจากมาไหว้ในห้องแต่งตัวเราไม่คุยกับใครเลยเราก็เหมือน
โอ้ยไม่ผมคงไม่หรอกมั้งครับผมวิ่งไหว้ทุกคนเลยครับ
ไหว้เราก็แบบไม่ค่อยเต็มใจอะไรอย่างเงี้ยมันตีเขาหรือเปล่า
ไหว้ตอนไหนครับ โอ้ยไม่มีหรอกครับเพราะว่าจริงแล้วผมสนิทกับพี่กับทุกคนครับ
ถอดตัว
ยังเลยครับ คงไม่มีลุคใหม่หรอกครับเพราะว่าผมก็ยังเป็นลิงเหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่มีลุคไหนที่เปลี่ยนหรอกเพราะว่า อ๋อคงอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับครับ ครับก็จริงๆแล้วผมก็นำคำติคำชมทุกคนแหละครับมาพัฒนาตัวเองเรื่อยๆก็เป็นตัวของตัวเองไปเรื่อยๆนี่แหละครับ
นะฮะก็เอาเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะขอให้ผ่านไปอะไรไม่ดีก็ปรับตัวใหม่ซึมซับอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ดีแล้วก็ดี นะ ไม่หรอกจริงๆแล้วบางทีน้องเจมอาจจะดังเร็วเกินไปบางทีก็ยังไม่รู้บางทีว่าจะทำตัวยังไงอะไรยังไงเนาะผมว่ามันมีแหละช่วงเวลาหนึ่งของการเป็นซุปเปอร์สตาร์มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ยังไม่รู้จะทำตัวยังไงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเราลองปรับตัวกันใหม่ได้เพราะจริงๆน้องเจมเองพื้นฐานเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะ อ่ะมาที่ข่าวต่อไปฮะ ฉายาคาสโนว่าฆ่าไม่ตาย ไม่ใช่เขานะ คุณฟลุ๊กเกริกพลนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับ น้องกระต่ายแม็กซิมนะฮะเป็นเรื่องราวที่แบบไลน์กันชวนขึ้นคอนโดนะฮะเราก็ไปถามแต่แฟนเขามาตลอดไงคุณลีรัตนีเจรวนนท์คุณลีก็ใจดีมากใจกว้างมากว่าไม่ถือโทษโกรธใครไม่ย้ำเตือนเรื่องนี้ไม่อยากพูดกันแต่ล่าสุดครับไปเจอคุณฟลุ๊กครับก็ต้องไปถามหน่อยประเด็นนี้นะฮะว่าคุณฟลุ๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ก็จะ happy มากนะฮะและอยากจะถามอีกครั้งนึงนะฮะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันอะไรยังไงและเรื่องแต่งงานด้วยว่าเจอข่าวไปยุ่งกับสาวคนอื่นอย่างนี้จะมีผลกระทบเรื่องความสัมพันธ์บ้างหรือเปล่ากับคุณลี ก็ต้องไปถามกันแต่คุณลีไปเที่ยวกันบ่อยจริงๆครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างนานแล้วแล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะจบ
แล้วตอนนี้เรายังได้ติดต่อกับน้องคนนั้นอยู่ไหมครับ
ไม่ฮะ ใครจะติดต่อครับ
เขาติดต่อกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
บ้าเลยครับ ใคร
เราว่าการหลอกล้อ
ก็ สิ่งที่ก็คงจะระวังขึ้น
แต่ทางเองเวลาแชร์จากใครต้องลบข้อความหลังคุณเลยไหม
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าถึงเราลบเขาไม่ได้ลบก็ไม่ช่วยครับดังนั้นดีที่สุดก็แนะนำ อย่าไลน์ โทรไปถึงขายเสียงเลย
นะ
เพราะว่า อย่าทำอะไรนี้ ต้องโดนบ้างสิครับคนเราผู้ชายมันต้องมีการโดนบ้าง แต่ก็โชคดีครับที่คนของเราเข้าใจเรา ก็รอดไป ก็รู้อยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้แสดงอะไรที่ไม่ดีครับ ชอบมองอ่ะถ้าคำว่าชอบมองหรือว่าชอบสิ่งที่สวยงามมันเจ้าชู้ไหมตรงนี้ก็มันแล้วแต่คนพูดนะครับ โดนหนักสิครับโดนหนัก บางคนเขาแต่งก็ไม่เห็นช่วยเลยครับ ผมพูดจริง คือที่มันมีข่าวส่วนใหญ่มันก็ไม่เห็นช่วยเลย คืออันนี้จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความเป็น ตัวเราเองถ้าเราพยายามทำให้มันดีมันก็จะดี
เราก็พูด
เราก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งแต่เรามั่นใจ แต่คราวนี้เรามั่นใจว่าเราจะพยายามดีที่สุด น่าจะ ไม่นี่ความคิดผมเองนะครับผมไม่ได้คุยกับใคร
ประเด็น SMS ขอ3คำน้องกัน นภัทรเมื่อกี้ อะไรอ่ะหล่อเหยินดำไม่เอา
เดี๋ยวของน้องกันหรือของพี่บอย
นี่นะพี่ไม่ได้เห็นนะไอพี่ไม่เหยิน พี่ฟันข้างใน พี่ไม่ได้เห็นนะแฟนคลับกันเห็น บอกมา ได้ขอ3คำสำหรับกัน นภัทรนะครับจะส่งมาได้นะ
ส่งมาได้นะคะเอาล่ะข่าวต่อไปเป็นเรื่องราวของ
หล่อกันหล่อเก่งใจดีบอก3คำ
ขอสามคำอ่ะ จากนางมาไงอย่างเงี้ยอ่ะข่าวต่อไปเรื่องของสาวน้อยเสียงดีที่เราเป็นที่รักเก่งมากชอบมากในโลกสตาร์นะคะ ก็ดีค่ะพี่
โอเคข้ามไปเลยนะ
ใจดี
ว่าพี่เดี๋ยวรอก่อน
โอ้นี่น่าจะไม่มีนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไทยเนาะแบบระวังตัวที่ว่าเฮ้ย
เหมือนเต้ยมาก
ไม่ได้ไปค่ะติดงานพี่
อ่ะถามน้องเต้ยแล้วก็ต้องไปถามพี่วินฮอร์โมนเอ้ยไม่ใช่ถามน้องโน้ตแล้วยังเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าหน้าคล้ายเต้ยน้องโน้ตถามน้องโน้ตเสร็จแล้วก็ต้องไปถามพี่วินฮอร์โมนบ้างดีกว่านะฮะ นะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าน้องโน้ตเองเนี่ยก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะแต่มีอาการเขินๆบ้างแล้ว